วันนี้เราก็มีสิ่งดีๆที่จะมาฝากกับท่านผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนไทยในสหรัฐอเมริกาและกำลังต้องการในเรื่องของความช่วยเหลือในด้านการเงินนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญจาก QM Advance คุณนุกซึ่งจะมาพูดคุยกับเราค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนุกทราบว่า QM Advance นะคะเป็นเรื่องของบริษัทสินเชื่อนะคะ อันนี้มีบริการให้ช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเจ้าของร้านอาหารไทยหรือว่าธุรกิจต่างๆนะคะร้านนวดร้านสปาร้านกาแฟหรือธุรกิจออนไลน์นะคะก็สามารถสมัครได้ค่ะอย่างน้อยต้องมีธุรกิจ3เดือนขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นธุรกิจจำเป็นไหมคะว่าจะต้องในด้านไหนหรือว่าทั้งร้านอาหารร้านนวดอะไรก็ได้
ขายอะไรก็ได้คืออย่างน้อย ต้องเปิดทำการ3เดือนขึ้นไปก็คือสามารถสมัครกับบริษัทเราได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องอันนี้จะต้องมีเครดิตที่ดีไหมหรือว่าถ้ามีเครดิตไม่ดีต้องมีคนค้ำประกันไหมยังไงคะ
อืม ค่ะสำหรับบริษัท QM Advance นะคะก็เราไม่ได้เช็คเครดิตแล้วก็ไม่ต้องการคนค้ำค่ะเราดูแต่ยอดขายของร้านค่ะ เฉลี่ย3เดือน
อ๋อค่ะแล้วถ้าท่านผู้ชมสนใจจะต้องสมัครต้องใช้เอกสารยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะวิธีการสมัครนะคะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ www.qmadvance.com นะคะก็จะเห็นธงชาติไทยคลิกเข้าไปสมัครได้เลยค่ะก็กรอกชื่อและเบอร์โทรนะคะแล้วก็อีเมลนะคะแล้วนุกก็จะติดต่อกลับทันทีเลยค่ะก็หรืออีกทางหนึ่งนะคะสามารถโทรมาติดต่อนุกได้เลยค่ะหรือ
ค่ะตอนนี้มีอะไรโปรโมชั่นพิเศษบ้างคะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ คือบริษัท QM Advance นะคะสามารถสมัครได้ไม่ว่าพี่จะอยู่รัฐไหนทั่ว 50 รัฐในอเมริกานะคะก็สมัครฟรีค่ะตอนนี้
อ๋อค่ะแล้วก็ต้องเวลาสมัครแล้วจะต้องเสียค่า
ค่ะ
สมัครไหมมีต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าคะ
อ่า ก็คือ ค่าธรรมเนียมก็คือไม่มีนะคะก็คือฟรีนะคะ
อ๋อค่ะ
ได้ก็
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
สมัครฟรี ติดต่อได้ที่นุกนะคะ QM Advance สามารถโทรติดต่อเบอร์นะคะ 725-529-2418 ค่ะ
ค่ะก็เป็นสิ่งดีๆนะคะที่นำเอามาฝากกับท่านผู้ชมนะคะถ้าสนใจในเรื่องของความช่วยเหลือการเงินนะคะทุกท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนไทยในสหรัฐอเมริกาอย่าลืมนะคะติดต่อมาที่คุณนุกค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ